อันนี้ทางลงนะ จะต้องเดินลงกับแม่ย่า ต้นไม้เขาตัด You be careful when you walk down นะ ไปจ้ะไปเดินลงกับเดินลงละ
Pheasant.
A lot pheasant นั่นเนี่ย this time.
Yeah. A lot of grouse on here.
Yeah. มาจ้ะจอยก็จะค่อยๆเดิน ย่า ค่อยๆเดินไป มาส่งแฟนให้วิ่งวันนี้ บนเนินนู้นบนเนินสูงๆนั่นจอยไม่ได้ขึ้นไปทางมันชันจ้ะทางมันไม่ค่อยดีเนาะย่า The our car park, mom. That one. Yeah, I can see our car park over there.
See it, yeah? Oh, yeah.
Yeah, over there. <laughs> วิววิ่งจะวิ่งลมก็แรง
See a bike coming up the hill, Jack?
Be careful you. Yeah. Mom, you.
What? No, it's okay. <laughs>
ดุย่า ย่าจะล้ม It's nice, isn't it, Mom? Countryside.
Yeah.
Very nice. Wait, I think it's when winter time, even we see like that, doesn't it? We can see everywhere what we want to see. But when summer time, we cannot see nothing, just on green.
Yeah, but probably different colours. Can you see?
กัปตันคุปเพราะนี่มันยายดูนู่นแต่เรามองไม่เห็นหรอกนั่นเห็นไหมเนี่ยนี่ที่มามันเป็นแท่งขึ้นๆเนี่ยเขาเรียกกัปตันคุปอะไรสักอย่างนี่แหละย่าบอก
It's for Captain Cook's ship at Whitby.
อ๋อ It's not far from Whitby then.
Not really, no.
อ๋อ
Over the top.
กัปตันคุปเนี่ยเหมือนกับพวกโจรสลัดนะจ๊ะ เนี่ยทางมันลื่นเห็นไหม หญ้า <laughs> หญ้าเก่ง หญ้าจอยเก่ง แกเก่งอยู่ แกเดินของแกอย่างนี้แหละ แกแก่แกก็เดินของแกเนาะ คนแก่เนาะ ออกกำลังกาย จะได้ healthy ลมแรงด้วย แกก็จะเดินอย่างนี้ของแกทุกอาทิตย์อะจ้ะทุก อาทิตย์ละ2 ครั้งกับเพื่อนแก ไม่ใช่ว่าแกจะมาเดินแต่วันนี้กับลูกชายแกนะ แกก็เดินของเขาปีนเขาของแกอย่างนี้แหละ เด้อ อย่าดราม่าว่าพาย่ามาขึ้นปีนอย่างนี้ ย่าเขาเดินของเขาเป็นปกติอยู่ละ เดิน How long sometimes when you walk with Pat mom?
2, 3 hour,
Two
maybe 2 or 3 hours.
ย่ามีไม้ด้วย ย่าโชว์ไม้ อันนี้สำหรับการเดิน very good for walking ด้วย mom protect you for
Yeah, yeah,
down
yeah. So don't fall.
and you walk two times a week ด้วยเนี่ย
Two Monday, yeah, Monday, Thursday.
twice.
Yeah. Maybe 5 miles, 4 or 5 miles every time.
Yeah, because I tell on my friend say you walk twice for week,
Yeah,
you like to exercise, make you fit ด้วยเนี่ย
yeah. Hopefully.
Hopefully.
<laughs>
Yes, you are. You fit woman.
Yeah,
Yeah, you can walk. You
not too bad for 70.
not to for 70 เห็นไหมเขายังเดินได้ I can hear a helicopter over there.
Yeah.
ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ไหม นั่นแหละ ย่าแกมีไม้ไม้อย่างนี้มันดีจ้ะ พอเดินอย่างเงี้ยมันไม่ทำให้เราไม่เหนื่อย เดินได้ไปเรื่อยๆจ้ะ จะมีคนเดินอีกฟากฝั่งหนึ่งเลย แม่เดินเด็กกันเลยนะ อีกฝั่งเขาหนึ่งจ้ะ ย่าไปละย่า ขี้มูก <laughs> นะนู่นสวย มีรถวิ่ง ไปดูหญ้าไปเนาะ ดูหญ้าไป ดูหญ้าไป ดูวิวไป Be careful บอกแก be careful ตลอด บอกแกให้เดินดีๆ ตลอดทางเลย You can it is like much better for you this one.
A lot of people come now, Joy.
Really? Oh yeah. Nearly full in car park แล้วเนี่ยมัม แกบอกว่า คนเริ่มมาเยอะละ รถจอดอยู่ตรงข้างล่าง คนเริ่มมาเยอะ นี่แหละจ้ะธรรมชาติของอังกฤษเนาะ อันไหนถ้ามันส่ายหน่อยอะไรหน่อยก็อย่าว่าจอยเด้อ ทางมันไม่ดีจ้ะ อีกอย่างหนึ่งลมแรงด้วย ตะโกนพูดดังไม่ได้ เพราะว่ามันมีทั้งคนทั้งหมามาตะโกนดังๆบางทีหมามันตกใจเสียงแปลกๆ ไม่ใช่สำเนียงฝรั่งอย่างเงี้ย วิ่งกัดจอยฮะ <laughs> กลัวหมากัด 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 ได้หรอก อย่าเดินจอยก็ต้องเดินด้วยก้อนหินไงเห็นไหมเป็นทางไหมเนี่ย เป็นที่เป็นขี้โคลนจากฝนตกเมื่อคืน อีกหมู่บ้านหนึ่งเขาตอนที่ว่า อะไรแล้วป่าเนี่ยแหละ นะจอยก็เรียกไม่ค่อยถูก ต้องจอดรถไว้ตรงนู้นกัน ป่านี้มันคงจะมีเห็ดแหละจ้ะแต่จอยเคยไม่เคยมากันเนาะจอยไม่ค่อยกล้ามาเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าของเขา เผื่อเขาอนุรักษ์ไว้จอยก็ กลัวเขา ไอ้นี่จอย กลัวเขาเอา จอยขึ้นลงขึ้นศาลฮะไม่รู้แหละกลัวไปก่อน